สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์นะครับนี่สายพันธุ์กินเนื้อนะครับไทแรนโนซอรัสนะครับนี่ อันนี้คือด้านหน้านะครับนี่อยู่ด้านข้างนี่อันนี้ด้านหลังอันนี้ซื้อมาตัวละ100 บาทนะครับ นี่ Kingdom Dinosaur นี่ใส่ถ่านวิ่งได้เดินได้นะครับ แกะเลยดีกว่านะครับ อุ้ยมาครับเอาออกมาเลย แทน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 อ้าวขาไม่มี ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นี่มันมีขาให้มาสองอันนะครับ นี่ ปึ๊บแล้วก็เอาขาตรงนี้นะครับ มาประกอบใส่ตรงนี้ใช่เปล่าอ๋อมันต้องไขน็อตด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เขามีน็อตมาให้นะครับ นี่ เห็นไหมนี่แล้วก็ไขน็อตอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไขแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับก็ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บนี่อันนี้ พอตึงมือนะครับนี่แล้วใส่ถ่านกี่ก้อนนะ1 2 3ก้อนนะครับ one two อีกหนึ่งก้อนอ้าวถ่านเข้าแล้วครับไม่มีถ่านนะครับทีนี้ เราต้องเอาถ่านที่อื่นมาก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่เสียงร้องวีดเลย ยังไง ดู ว้าวเป็นไงล่ะครับ เนี่ยเป็นไงล่ะครับ เอา ไอ้ที่หน้าท้องมันหายไปไหนล่ะทีเนี้ย แต่หน้าท้องมันหายไปไหนไม่รู้นะอ่ะเราเอามาวิ่ง เพื่อนๆนะครับนี่ เอามาวิ่งกับเพื่อนๆตรงนี้ นี่เอาวิ่งกับ ควาย วิ่งกับ นี่ วิ่งกับม้า วิ่งกับช้าง วิ่งกับวัว อ้าวมาล้มไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย